นี่คือไอเดียการทำเงินจากการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ อาชีพอิสระที่รายได้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว จะเริ่มต้นทำอย่างไงมีวิธีแบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมครับ คุณอยู่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ทางอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับ วันนี้อยู่กับอาจารย์เต้อีกแล้วนะครับเซียนขายฝากแล้วก็เป็นเจ้าของโครงการมูลค่ารวมเนี่ยหลักพันล้านเลยทีเดียวครับ พี่เต้ครับสำหรับน้องๆคนใหม่ที่อยากจะลงทุนในอสังหาแต่ว่าตังค์ไม่ค่อยมีอยากจะเข้าวงการนี้จังเลยเนี่ยอาชีพที่หลายคนใฝ่ฝันที่แบบง่ายแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเงินดีก็คือนายหน้าพี่เต้มีมุมมองกับอาชีพนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ใช่เลย จริงๆนายหน้าเนี่ยนะครับเราช่วยเจ้าของทรัพย์นะ
อืม
อ่าเพราะว่าเจ้าของทรัพย์เนี่ยเขาอาจจะไม่มีความชำนาญในการขายบ้านเอาแบบนายหน้าขายบ้านทั่วไปก่อนเลยนะ
อืมอืม อืม
นะครับนายหน้าเนี่ยก็จะมีความชำนาญมากกว่า
อืม
เอาตั้งแต่การชำนาญแรกเลยนะช่วยวิเคราะห์ราคาให้ก่อน
อ่า
อ่าว่าสมมติสมมติเคยเจอเคสแบบ basic สุดเลยนะคนขายเนี่ยอยากขายแล้ว
อืม
แต่เอาจริงๆไม่รู้ว่าคนขายกี่บาทดี
โอ้ก็ซื้อมานานแล้วลืมไปแล้วประเมินไม่เป็น
ซื้อมานานแล้วหรือได้ตกทอดมาอ่านายหน้าก็มาช่วยแนะนำ
เออ ครับ
อ่าอะไรที่พูดถึงแบบ the best ก่อนเลยนะอ่าสิ่งที่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์วิชาการเลยนะคือนายหน้าเนี่ยช่วยแนะนำราคาที่ถูกต้อง
อืม อืม
อ่าว่าราคาตลาดเท่านี้นะครับถ้าอยากขายอาจจะลดลงมานิดนึง
อืม
อ่านะครับอยู่ที่ว่าลูกค้าอยากรีบไม่รีบถูกไหมครับแล้วก็ประเมินให้ ประเมินคร่าวๆให้ว่าแถวนี้ควรจะขายเท่าไหร่เหมาะสมและขายได้ในระยะเวลาเท่าไหร่
อืม อืม
อ่าอันนี้ประเมินราคาให้ก่อน
อ่าในหน้าเนี่ยไม่ใช่แค่จับแพะชนแกะเหมือนที่ขายคนเข้าใจ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ว่าเจ้าของจะตั้งขายแบบโอเวอร์สมมุติว่าบ้านราคาห้าล้าน
อืม
เจ้าของบอกอุ้ยพี่จะขายหกล้านห้าอ่าจริงๆถ้านายหน้าที่เป็นมืออาชีพนะก็จะปฏิเสธการขาย
อ่า โอ้เพราะว่าทำไปก็ไม่ได้
ไม่ได้แล้วก็แล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็เรียกไม่มีความเข้าใจในกลไกตลาด
เดี๋ยวเสียเวลา อืมอืม
ลูกค้าบางคนเข้าใจว่าจ้างนายหน้ามาแล้วเนี่ยจะต้องขายแพงกว่าปกติ
ต้องขายได้
อันนี้ไม่ใช่นะคือจ้างมาช่วยอำนวยความสะดวก
อ๋อ ไม่ได้เทพไม่ อ่า
เราลองนึกถึงสภาพเจ้าของเป็นคนที่มีอาชีพยุ่งคุณหมอหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีมีเวลารับโทรศัพท์เองไม่มีเวลาขายถูกไหม
อืม อืมอืมอืมต้องไปเปิดห้องโอ้
เวลาไปเปิดห้องนี่ไม่ต้องพูดเลยคอนโดบ้านนี้ไม่ต้องพูดเลยถูกไหมครับอ่านายหน้าก็ต้องช่วยสกรีนราคาให้ก่อนว่าราคาไหนควรเหมาะสมแต่ไม่ใช่ก็ไปกดเจ้าของถูกต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะ
อืม อืม อืมอืม
อันนั้นมันก็ก็เรียกว่าเเจ้าของเนี่ยก็จะเสียหาย
ครับ
ถูกไหมมันก็ต่ำเกินไปก็ต้องประเมินราคาที่เหมาะสมแล้วมี refer นิดนึงว่าเออราคาตลาดคือเท่านี้อ่าถ้าอยากขายเร็วลงมานิดนึงจะได้สะดวกหรือของเรามันไม่สวยกว่าตลาดอย่างเงี้ยนะครับเปิดเว็บให้ดูว่าเขาขายกันเท่าไหร่อย่างเงี้ยอ่าแนะนำราคาก่อนอันดับแรก
ครับ อ่า ครับ ครับนอกจากงานราคาแล้วก็จะมีเรื่องของทำพวกดูเรื่องของสินเชื่ออ่า
อ่า
แบบว่าดูบัญชีการคุยกับแบงก์อะไรเงี้ยบางครั้งผู้ซื้ออันนี้ฝั่งผู้ซื้อบ้างนะ
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับการเดินบัญชีพวกนี้เลย
ยากนะ
ไม่รู้เรื่องเลยไม่เคยทำไม่อะไรเงี้ยก็ต้องมีความรู้จากนายหน้าเข้าไปให้ข้อมูลเบื้องต้นกับผู้ซื้อด้วยงั้นผู้ขายเนี่ยวิเคราะห์ถูกไหมฮะผู้ซื้อเนี่ยคืออำนวยความสะดวกรวมถึงทำให้เขาสามารถที่จะกู้ได้ในอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสม
ยาก ครับ โอ้ในหน้านี่งานเยอะเลยนะคือประเมินประเมินราคาเสร็จแล้วใช่ไหมก็ต้องบอกเจ้าของด้วยว่าเนี่ยสมัยเนี้ยมันต้องกู้เกินนิดนึง
อืม อืม โอ้ครับ
ถูกไหมอ่ะพูดตรงๆคนซื้อเขาก็อยากเหลือเงินหรือว่าต้องตกแต่ง
อืมอืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็นายหน้าเนี่ยก็ต้องจริงๆแล้วมีความรู้ด้านสินเชื่ออย่างที่คิมบอกถูกไหม
อ่า อืมอืม
แล้วก็ต้องสมมติลูกค้ามาอย่างเงี้ยลูกค้าทำราชการต้องกู้แบงค์ไหนต้องรู้ถึงขั้นนี้เลยนะ
โอ้จริงจริงจริง
อ่ะลูกค้าทำธุรกิจส่วนตัวกู้แบงค์ไหนทำร้านอาหาร
อืม
หรือไม่มี statement เออเป็นอาชีพอิสระอะไรเงี้ยจะต้องให้ผู้ซื้อเนี่ยเออเดิน
อืม
statement แบบไหนยังไงก็ต้องมีความรู้ด้วย
อืมอืม ครับครับ
เพื่อให้ไม่ใช่ว่าขายได้แต่โอนไม่ได้มันก็ไม่จบงานไง
อืมอืม
อ่านะครับ
นะเนี่ยต้องรู้หลายอย่างนะฮะแล้วค่าตอบแทนล่ะแหมมันน่าทำไหมพี่เหนื่อยขนาดนี้
อ่า โดยโดยปกติใช่ไหมซื้อขายทรัพย์เนี่ยเขาก็จะแบ่งค่าคอมกันที่ สามเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
อ่าสามเปอร์เซ็นต์
จากราคาขาย
จากราคาขายอ่า
อย่างเช่นอย่างเช่นอ่ะ
สมมติห้าล้านห้าล้าน สามเปอร์เซ็นต์ ก็แสนห้า
แสนห้าเฮ้ยก็ไม่เลวนะ
อืมเจอนะเจอนะ
เออไม่เลวนะ
อ่านะครับแล้วบางทีอาจจะมีการโคกัน
อ่า
อ่าเขาเรียกติดทรัพย์กับติดผู้ซื้อ
อืม
อ่าติดผู้ขายกับติดผู้ซื้อก็แบ่งกันคนละครึ่งก็คนละ
อืมอืม
เจ็ดหมื่นห้าพัน
อ่าอ๋อก็คือค่าตอบแทนเนี่ยถือว่าคุ้มแหละแต่ว่าบางคนมีเคสที่แบบว่าไม่ได้เก่งมากแล้วยังทำได้มันต้องต้องเก่งจัดๆค่อยทำได้
บางทีแล้วแบ่งเป็นจริงๆแล้วนายหน้าเนี่ยก็มันเหมือนธุรกิจอื่นมันต้องมี segmentation ด้วยนะ
โอ้ครับ
เออบางคนก็เป็นนายหน้ามือใหม่อย่างเดียวเลย
อืม
ขายของมือหนึ่งอย่างเดียวก็ไปติดต่อ
อืม
developer
ครับ
อ่าแล้วก็หาหาผู้ซื้อที่เป็นมือใหม่
อืม
อันอันนี้อันที่หนึ่งก่อนก็รับค่าคอมจาก
อืม
developer
อืม
อ่าหรืออีกประเภทหนึ่งขายของมือสอง resale
อืม
พอ resale แล้วคราวนี้ครับขายของมือสองเนี่ยนะครับ มันก็ต้องแบ่ง segment เข้าไปอีกว่าขายคอนโดไหม
อืม
คอนโดโซนรถไฟฟ้าคอนโดโซนรถไฟใต้ดิน
อืม
บ้านโซนนี้ทาวน์เฮาส์โซนนี้เขาจะแบ่งโซนเพราะว่าชีวิตจริงเนี่ยครับลูกค้าชอบดูบ้านเนี่ยเสาร์อาทิตย์
อืม อ๋อ
มันจะไม่ทัน สมมุติว่าถ้านายหน้ามีเขาเรียกว่า listing คือมีทรัพย์ที่ลูกค้าฝากขายในมือ
อืม
ยี่สิบทรัพย์กระจายทั่วกรุงเลย
โอ้โห วิ่งเลย
ตาย
วิ่งเกินไปอ่ะ
และก็ไม่มีความชำนาญสมมติอย่างตอนนี้นะครับผมกำลังหาซื้อบ้านใหม่อยู่ถูกไหมซื้อบ้านมือสองก็ได้ถูกไหมเราก็เอ๊ะไปดูโครงการหนึ่งอ่าโครงการหรูเลยอ่าเงี้ยครับเอ้าเอ้ย
ครับ อืม อืม
นายหน้าคนนี้นะครับอ่าพิสุพิสุเนี่ยเฮ้ยมีบ้านในโครงการนี้หลายหลังเลย
อืม อืม
อ่ามีบ้านโครงการนี้หลังก็เลยสอบถามไปอ๋อเขาบอกว่าเขาเนี่ยเออมีเพื่อนเป็นนิติแล้วขายโครงการนี้ไปแล้วยี่สิบหลัง
โอ้โห งูดินเจ้าที่
เราดูรู้สึกรู้สึกดีไหม
เออ
เรารู้สึกอยากจะซื้อกับเขาไหม
เออ
ด้วยประโยคคือเขาขายเราโดยไม่รู้ตัวเลย
เออ
เออเพราะว่าอ๋อพี่เราโครงการเนี้ยเราอยากอยู่นะมือสองก็ได้ไม่เป็นไรแล้วเรา renovate ฉ่ำเลย
อืม
อ่าทีเดียวเหมือนบ้านใหม่อย่างเงี้ยนะครับเพราะเราอยากได้ทำเลย่านนี้มีความจำเป็นต้องอยู่ใกล้พ่อแม่ย่านนี้อะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับครับ
แกขายไปแล้วตั้งยี่สิบกว่าหลังอะเราถามได้ละเอียดเลยเขาบอกอ๋อบ้านโครงการนี้นะมีบ้านสาม type นี่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ทิศเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยคือมีความรู้เชิงลึก
อืม อืม
อ้าวแล้วอีกโครงการนึงพี่ในถนนเส้นเดียวกัน
ครับ
อ่าแล้วผมดูแถวมายาลาบโอ้โครงการนี้พี่ก็ขาย
อ๋อ
คือสรุปพี่เป็นเซียนย่านนี้ทั้งหมดเลย
โอ้โห
มายาลาบเกษตรนวมินทร์ลาดปลาเค้าอ่าตอบได้ทุกอัน
อืม ไอเดีย ต้องรู้ว่าเราเหมาะตรงไหน
ใช่
กับกลุ่มคนมือใหม่ first jobber หรือมือเก๋าหรือครอบครัวหรือย่านมันต้องมีของของตัวเอง
ใช่ ครับ อืม ใช่ มันต้องมี segment segment ย่อยเข้าไปอีก
อ่าโอ
เราเป็น้แปลว่าถ้าคนที่จะหา อะไรแบบนี้ต้องเขาเท่านั้น
อืม ครับครับมีเคสไหมพี่แบบว่างงๆได้ตังค์มีไหม
ว้าเอาแบบมือใหม่แบบใหม่แบบไม่ตั้งใจ
อ่า
อันนี้ผมก็เซอร์ไพรส์มากนะครับคือมือใหม่อย่างนี้ครับมีญาตินะครับญาติของชื่อเอ่อเอ่อคุณแดงแล้วกันนะคุณแดงเป็นนามสมมุติ
อ่า อืม
อ่ามีญาติมายืมตังค์คุณแดง
อืม
อ่าวงเงินประมาณหลักล้าน
อืม
อ่าคุณคุณแดงก็อึกอักอึกอักไม่รู้จะช่วยยังไงดี
เป็นญาติกันด้วย
เป็นญาติกันด้วยนะครับก็เลยบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวรับจำนองให้
เออ อืม
อ่านะครับแต่แต่คุณแดงไม่ได้รับเอง
อืม
คุณแดงก็เปิดเฟซครับมาเจอเรามาเจอผม
อ๋อ
อ่าคุณแดงก็ บอกเราว่าอ๋อเป็นญาติงี้งี้นะครับดีลกันจนจบแล้วเราก็อนุมัติไปสองล้าน
อ่า
อ่านะครับ ก็ช่วยญาติถูกไหม
อืม
ตอนจบคุณแดงบอกว่าเนี่ยคุณแดงเนี่ยเป็นญาติและเป็นนายหน้าด้วย
อ๋อสบายใจ
นะเพราะว่าสไลด์ไปดูอีกคลิปหนึ่งในเพจเราโอ้ยนายหน้าได้ตังค์
อืม เอ้า
ตอนแรกจะช่วยญาติเฉยๆช่วยหาสินเชื่อให้แต่สไลด์สไลด์ข้อมูลในเพจไป
เออ ครับ อืม
เปลี่ยนสถาปนาตัวเองเป็นนายหน้า
อืม
นี่คือเคสแรกของเขา
อ่า
อ่าแล้วก็อ่ะโอเคโอเคเขาไม่ได้รับจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เขาก็ทำงานจริงจัง
อืม
คือเขาก็ช่วยเคลียร์เพราะว่าเออต้องบอกว่าญาติเนี่ยก็ไม่มีความรู้
อืม
กู้แบงค์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับจบเคสนะครับก็ได้ค่าคอมไปสองบาทห้าสิบ
ก็คือเท่าไหร่ฮะ
จากสองล้านขอโลนนะทรัพย์ประมาณห้าล้าน
ห้าหมื่นใช่ไหม
สองบาทห้าสิบ
ใช่ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อ่ะ
ห้าหมื่นแบบงงๆจากจะช่วยญาติ
อ่า อ่านี่ไงของดี
จากจะช่วยญาติ จบเคสนะครับ
อืม
มาเรียน
อ่า
ลงทุนเรียนจริงจังแล้วคราวนี้อยากช่วยญาติจริงจัง
อืม
<laughs> อยากช่วยญาติทุกคนเลยนะครับตอนนี้
อยากช่วยไม่ยากก็ได้นะครับอยากช่วยทุกคน
ตอนนี้อยากช่วยทุกคนเลยนะผมรู้สึกว่าเอ้ยโอเคมาจำนองกับทางโค้ชเนี่ยเดี๋ยวโค้ชช่วยนะถ้ามีปัญหาเดี๋ยวช่วยขายถ้า
เออ อืม อืมอืม อืม
กู้ซื้อคืนไม่ได้เดี๋ยวหาแบงค์แนะนำแนะนำการเดิน statement ให้ happy รู้สึกคุยกันแล้ว
อืมอืม
happy
อืม
อ่านะครับอยากจะจริงจังและไม่อยากจะช่วยอย่างแล้วอยากเป็นนายหน้าจริงจังแล้วรู้สึกรู้สึกสนุก
อ๋อ ครับ
จากจากโดยบังเอิญ
อ๋อ
อ่า
อันนี้ที่จะคุยกันคือเป็นหน้าที่หาดีลขายฝากนะเพราะว่าขายฝาก
อ่าขายดีขายฝากจำนองคนละเคสกับขายเฉยๆอ่าอ่าอ่า
อ่ามันก็มีเงินเหมือนว่าทั้งขายจริงๆก็ได้เงิน
ขายที่จริงก็ได้เงิน
สามเปอร์เซ็นต์
ใช่
แต่ถ้าขายแบบว่าขายฝากก็ได้เงินเหมือนกัน
ใช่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 
เออก็คือเกิดธุรกรรมอะไรเกี่ยวกับอสังหาเนี่ยคนที่เป็นตัวกลางในนั้นได้เงินหมดนะครับ
ใช่ครับ
และอย่างหนึ่งคือว่าพี่คนนี้เนี่ยต่อให้เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งไม่มีความรู้ในช่วงแรกแต่ว่าสิ่งที่เขามีคือเขามี
ครับ
connection หรือ network ของเขา
อืมใช่เลย
เช่นญาติเพื่อน
ครับ
เพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้หรือเพื่อนร่วมงานทุกคนเนี่ยต่างมีความต้องการของตัวเองที่ไม่เหมือนกันคนจะซื้อบ้านย้ายบ้านจำนองเงี้ยทุกคนมี
ครับ ครับ
demand อยู่แล้วแต่ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่แบบ
ครับ
show up ขึ้นมาแล้วก็ก่อนหน้านี้เราทำบุญดีเหมือนเราเราดูแลทุกคนดีเนาะ
อืม ครับ
เราก็เป็นจุดศูนย์กลางที่ให้คนมาให้เราช่วยเหลือได้แล้วเงินเนี่ยก็จะได้คุณไปเลยนั้นความรู้ก็คือส่วนหนึ่งนั้น
อ่า ครับ ครับ
network ที่คุณสร้างมาตั้งแต่ตอนคุณยังสาวๆอย่างเงี้ยมันก็ส่วนหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยได้เต็มๆแต่ถ้าเอาแบบอีกหนึ่ง คนที่เก่าบ้างล่ะใช้เครื่องมือขายฝากแล้วมันจะดีขึ้นกับขายธรรมดาไงพี่
มืออาชีพ อ่ามืออาชีพอ่าอย่างมืออาชีพใช่ไหมครับสมมติว่าเมื่อกี้เราพูดถึงนายหน้าที่ขายของมือสองถูกไหม
อืม
ขายทรัพย์มือสองถูกไหมนายหน้าคนนี้ครับเขาก็ประจำอยู่ย่านรัชดาลาดพร้าว
อืม อืม
อ่าถูกไหมขายอพาร์ตเมนต์เป็นหลัก
ว้าวโอ้ใหญ่เลยใหญ่เลย
อ่าขายทรัพย์ลงทุนขายชิ้นใหญ่ถูกไหมครับคราวนี้ลูกค้าฝากขายมาปีกว่าแล้ว
อ่า
ฝากขายมาปีกว่าแล้วปรากฏว่ายังไม่สามารถปิดการขายได้
อืม
อ่านะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นด้วยจังหวะเนื้อคู่นะครับจนลูกค้าผู้ลูกค้าเนี่ยเจ้าของเจ้าของอพาร์ตเมนต์เนี่ยไม่ไหวแล้วต้องการใช้เงินต้องการใช้เงินด่วนนะครับใช้เงินประมาณประมาณ
อืม อ่า
เจ็ดแปด ล้าน
ครับ
เจ็ดแปด ล้านนะครับคราวนี้นะครับเขาก็รู้จักผมในการส่วนตัวอยู่แล้วก็ส่งทรัพย์เข้ามาจำนองกับทางเรา
อืม อื
อ่าจริงๆลูกค้าฝากขายอยู่นะ
ม อืม
ฝากขายอยู่นะนะครับอ่าส่งทรัพย์มาจำนองกับทางเราครับเราก็รับจำนองไว้จนไม่จบครับนะครับเขาก็ได้ค่าคอมไปก่อนเลยครับก้อนหนึ่งคือสองบาทห้าสิบดีลนั้นน่าจะประมาณแปดล้าน
อืม อ่าก็มา
อพาร์ตเมนต์ประมาณสักเกือบเกือบสามสิบล้านถ้าสองเปอร์เซ็นต์น่ะแสนหก
สองเปอร์เซ็นต์ก็แสนหกประมาณแล้วเกือบสองแสน
เกือบสองแสนรับค่าคอมไปแล้วสองแสน
ยังไม่ได้ขายเลยนะ
นะครับ ยังไม่ได้ขายเลยจำนองมาแล้ว
อ่า อ่า
จังหวะโบ๊ะบ้าครับ ไม่เกินสามสิบวันลูกค้ามาขอซื้อมีคนมาขอซื้อ
โอ้โห อิ่มจริง
แล้วเจ้าของก็โอเคไหนๆจะอยากขายอยู่แล้วไม่เป็นไรเพิ่งทำจำนองไปไม่เป็นไรครับโอเคนะครับก็ขายเลยที่ประมาณสามสิบกว่าล้าน
อืม อืม
อ่านะครับรับค่าคอมอีก
สามสิบล้านโอ้โหโหอิ่ม
สามเปอร์เซ็นต์
เก้าแสน
เออเดือนเดียว
โอ้โหล้านกว่าบาท
สองเด้ง
โอ้
จำนองต้นเดือนปลายเดือนขายจริง
อืม
อืม
คือเรื่องของการเงินเรื่องของสภาพคล่องเนี่ยมันไม่มีใครรู้นะไม่มีใครวางแผนเขาไม่รู้ว่าเดือนนี้เดือนหน้าหรือปีหน้าจะขายได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาเราจำเป็นอ่ะมันก็ต้องต้องเอามาก่อนเออนะครับแต่ว่าสมมุติว่าขายเดือนหน้าได้ก็ไม่บอกเฮ้ยมันฉันไม่รอหน่อยบางครั้งไม่รู้จริงๆนะ
ใช่ ใช่ มันต้องใช้แล้วครับ ใช่คืออย่างนี้ครับขายได้ในราคาที่โอเคแล้วเราก็ขายเถอะนะเพราะว่าเคยมีบางดีลติดจำนองอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วมีคนมาขอซื้อถัดจากนั้นประมาณเดือนสองเดือนไม่ขาย
อืม
คือเขาต่อมาหน่อยนึง
อ่า
กะจะขายเต็มราคาเพราะว่ารู้สึกว่าฉันเพิ่งจำนองไป
อืม โอ
เพิ่ง้เสียค่าใช้จ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าไม่มีคนมา
ย
รับราคานั้นอีกเลย
มันคือแบบบุพเพ
มันเป็นจังหวะมันเป็นบุพเพ
มันเพลงแบบเนื้อเนื้อคู่ที่ได้บอกเนื้อคู่
ใช่มันเป็นเนื้อคู่มันเป็นเนื้อคู่ครับ
ดังนั้นเนี่ยในหน้าที่มีความรู้ทั้งขายจริงๆกับทางจำนองไฟฟ้าด้วยก็จะมีสองเครื่องมือในการหาเงินนะครับเพราะลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยมันก็มีความต้องการทั้งสองมุมก็คืออาจจะร้อนเงินแล้วก็รอได้ประมาณหนึ่งจนจุดหนึ่งเริ่มไม่ไหวแล้วต้องใช้เงินไอ้ทรัพย์เขาเนี่ยก็จะเป็นขายฝากต่อได้นั้นในหน้าที่เก่งอยู่แล้วแล้วยังไม่รู้เรื่องขายฝากผมว่าควรจะต้องศึกษานะ
ครับ ใช่ ครับ ครับ ใช่ ครับ อ่าเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่มาช่วยยิ่งช่วงนี้นะครับอาจจะมีคนมาซื้อบ้าง
สำคัญเลย อืม อืม
แต่กู้ไม่ผ่าน
โอ้โหเอามาตอบอ่ะ
ลูกค้าเนี่ยสมมติมีคนมาซื้อเนี่ยเราก็จะต้องหยุดการขายถูกไหมหยุดการทำการตลาดรอกู้แบงค์สักเดือนสองเดือนถูกไหม
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
ปรากฏรอไปแล้วสองเดือนกู้ไม่ผ่านเจ้าของก็เหี่ยวเลยอ่ะมีลูกค้ามาซื้อใหม่อีกรออีกสองเดือนไม่ผ่านอีก
เหี่ยวอีก
เหี่ยวอีกต้องเงินเนี่ยต้องใช้แล้วเพราะมัน สี่เดือนแล้วอะ
อ๋อ เออ
ถูกไหมมันสี่เดือนแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยครับอ่า
ใช่ใช่ในหน้าในหน้าเองก็ก็เหี่ยวเหมือนกันนะ
ก็ไม่ได้ตังค์
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่
งานเยอะมากเลย
เออไม่ใช่แค่เจ้าของเดียวนายหน้ามันก็เหี่ยวเหมือนกัน
ยื่นกู้ โหวิ่งแบงค์วิ่งเก็บเอกสาร
แล้ว reject เงี้ยมันหมดกำลังใจเพราะว่าทำมานานมากกว่าจะปิดดีลได้แล้ว
หมดกำลังใจใช่ครับ ใช่
แบงค์ reject นะครับงั้น
ใช่ครับ
ต้องมาเรียนรู้เรื่องพวกนี้ไว้ถ้าใครสนใจนะครับเกี่ยวกับจำนองขายฝากต้องยังไงบ้างครับพี่เต๊ะ
ครับ อ่าผมจะมีคอร์สนะครับวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับคอร์สสองวันนะครับก้าวแรกเปลี่ยนชีวิตกับธุรกิจขายฝากอ่านะครับ
อืม ก็สำหรับคนที่มาเป็นนายหน้าแล้วเนี่ย
ครับผมอ่าใช่
มือใหม่มือเก่าผมว่าควร
ครบอ่า
เอ่อเราจะมีอะไรเรียนบ้างครับ
อ่าก็วันแรกใช่ไหมครับเรามาเคลียร์ mindset ก่อนนะว่าธุรกรรมขายฝากจำนองเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆคนคิดหลายๆคนฟังมาอาจจะแบบทำน้ำบนหลังคนเอาเปรียบนะครับ
อืม
จริงๆไม่ใช่นะครับก็ต้องบอกว่าเราคิดดอกเบี้ยเนี่ย เก้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีมันมีเหตุผลเพราะว่าโอเคการกู้แบงก์เนี่ยเรียกเป็น tier แรกนะเป็นสิ่งแรกที่ทุกคนคิดใช่ไหมดอกเบี้ยมันก็จะถูกแต่ก็มาด้วยเงื่อนไขที่เข้มถูกไหมการที่เราเงื่อนไขน้อยกว่านะครับดอกเบี้ยก็ต้องสูงกว่าเป็นธรรมดา
อืม ธรรมดา
อ่านะครับเราก็เคลียร์ mindset ยก case study กันก่อนนะครับสักครึ่งวัน
อืม
นะครับอ่าเสร็จแล้วช่วงบ่ายนะครับเราก็มาดูธุรกรรมขายฝากจำนองนะครับเปอร์เซ็นต์ที่ให้นะครับแล้วก็มาหัดประเมิน
อืม
อ่าเพราะว่าสิ่งแรกที่จะพลาดเลยนะครับโดนหลอก
อืม
อ่าในธุรกรรมนี้นะครับก็จะมีคนที่นิสัยไม่ดีหลอกโกงเราอยู่นะเขาก็จะหลอกราคาประเมินเรา
อืม อืม
อ่าว่าของจริงๆเนี่ยราคาจริงๆอาจจะห้าล้านมาหลอกเราว่าแปดล้าน
อืม
อ่าแล้วเราก็มือใหม่ซะด้วยงงเลยเอ้ยมันควรจะแปดล้านนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าครับพอพอประเมินราคาผิดใช่ไหมยอดที่เราอนุมัติก็ผิด
อืม
มันก็ดอยไงอ่านะครับอ่าอันนี้ก็ต้องอันนี้ต้องทำเวิร์กช็อปเลย
ยับเลย อืม
อ่านะครับนะครับพอเสร็จแล้วจบวันแรกนะครับวันที่สองนะวันที่สองเราก็จะมาพูดเรื่องถึงค่าใช้จ่ายต่างๆค่าธรรมเนียมภาษีนะต่างๆนะครับอ่าเพื่อที่จะพาทุกคนเนี่ยไปทำธุรกรรมให้จบ
นี่สำคัญอืม อืม
อ่านะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆที่หลังจากจบธุรกรรมแล้วครับพวกภาษีอ่านะครับแล้วก็ช่วงบ่ายนะเป็น case study แบบยากๆเลยที่ผมทำมา
เป็นเคสแบบว่าอันตราย
ทำมาสิบปี อ่าครับ จะโดนโกงกันท่าไหนแบบไหนยังไง
danger danger ต้องระวัง
นะครับเล่ากันละเอียดยิบอ่านะครับ
ใช่และต้องหลีกเลี่ยงแบบไหนต้องต้องมาฟังไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดทีนึงคือได้เงินเยอะจริงดอกเบี้ยเยอะจริงแต่พลาดทีนึงนี่ก็คือจมเหมือนกันนะ
ครับ เงินต้นไงพลาดมันคือเงินต้นสมมติเรารับล้านนึงเนี่ยเงินต้นหายนะ
มันยับเหมือนกัน ร้องไห้เหมือนกัน
หรือบางทีแค่แค่เรารับไปเนี่ยก็เครียดแล้วโดนติดปัญหาเนี่ยนะครับก็เครียดแล้วอ่านะครับนั่นแหละ
อืม นะครับงั้นก็ถ้าสนใจก็ add ไลน์ที่ แอท ไลน์ คิม Property Live ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็แคปหน้าจอนี้มาขอโปรโมชั่นนะครับกับทาง
ครับ
แอดมินได้เลยนะครับวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กันยายน
ครับ
เดือนหน้าปลายเดือนหน้านะครับก็เจอกับพี่เตะผมพี่เตะอ่ะผมไปจอยด้วยนะ
ครับผม อ่าได้เลยครับผม
ได้ทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.